ส่องความต่างรสชาติอาหารจีนของแต่ละราชวงศ์ หลายพันปีที่ผ่านมา ชาวจีนในแต่ละยุคสมัยมีรสปากต่างกัน สืบเนื่องจากหลายปัจจัย เช่น การเข้ามาของอาหารต่างชาติ ไม่ต่างจากไทยเองที่ได้รับอิทธิพลจากอาหารจีนมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา วันนี้เราขอพาไปเปิดสำรับกับข้าวจีนโบราณ ว่าแต่ละยุคใหญ่ๆของจีน เขานิยมทานอาหารและรสชาติใดกันเป็นหลัก ราชวงศ์โจวเริ่มกันที่สมัยราชวงศ์โจว อาหารส่วนใหญ่จะเป็นประเภทธัญพืช เช่น ถั่ว ข้าวฟ่าง ข้าวบาเล่ และข้าวกล้อง จนกระทั่งในช่วงปลายราชวงศ์ ชาวจีนได้เริ่มเพาะปลูกข้าวเปลือก แต่ยังไม่แพร่หลาย และมีราคาแพง กินกันในหมู่ชนชั้นสูงเท่านั้น โดยเกลือเป็นวัตถุดิบสำคัญในการประกอบอาหารของชาวจีนในยุคนี้ ราชวงศ์ฮั่นชาวจีนในสมัยราชวงศ์ฮั่นชอบทานอาหารรสเค็มเป็นหลัก และยุคนี้ยังเป็นช่วงที่วัฒนธรรมการกินของชาวจีน มีความเฟื่องฟูอย่างมาก สืบเนื่องจากการเปิดเส้นทางสายไหมในราชวงศ์ฮั่น ซึ่งการแลกเปลี่ยนทางการค้าและเศรษฐกิจทำให้ชาวจีนรู้จักวัตถุดิบจากหลายเชื้อชาติ เช่น พริกไทย ทับทิม องุ่น วอลนัท เมล็ดงา แตงโม แตงกวา ผักขม แครอท ยี่หร่า ขึ้นฉ่าย ผักกาดหอม หัวหอม และกระเทียม ซึ่งกลายเป็นรากฐานที่สำคัญของวัฒนธรรมการกินของชาวจีนในสมัยราชวงศ์ถังและราชวงศ์ซ่ง ราชวงศ์ถัง มาถึงสมัยราชวงศ์ถัง อาหารจีนมีความก้าวหน้าและมีคุณภาพมากขึ้น โดยชาวจีนมักจะจัดงานเลี้ยงฉลอง และงานรื่นเริงในหลายโอกาส และมีสารพัดวิธีในการประกอบอาหาร ทั้งการต้ม ทอด ย่าง นึ่ง เคี่ยว รวมถึงมีวิธีการถนอมอาหารมากมาย เช่น การหมักเกลือ หรือหมักในน้ำเกลือ และการหมักดองชาวจีนยุคนี้ทานธัญพืชหลายชนิดเป็นหลัก ส่วนเนื้อสัตว์นั้นมักจะเป็นอาหารสำหรับชนชั้นสูง ราชวงศ์ซ่ง ราชวงศ์ซ่งถือเป็นหนึ่งในจุดสูงสุดของการพัฒนาอาหารจีน โดยร้านอาหารหลายแห่งในยุคนั้น เสิร์ฟทั้งอาหารจานเย็น อาหารจานร้อน ซุป และอาหารมังสวิรัติ ส่วนรสชาติที่ถูกปากของชาวจีนในสมัยราชวงศ์ซ่งนั้น รสหวานถือเป็นดาวเด่นสำหรับชาวจีนทางตอนเหนือ ขณะที่ชาวจีนทางตอนใต้จะชอบกินรสเค็มเป็นหลัก ราชวงศ์หยวน หมิง และชิง ในยุคนี้วัฒนธรรมการกินของชาวจีนเจริญรุ่งเรืองและเฟื่องฟูเป็นอย่างมาก มีอาหารหลายพันชนิดถูกคิดค้นหรือดัดแปลงขึ้นในยุคนี้ โดยชาวจีนทางตอนเหนือเริ่มใช้แป้งเป็นวัตถุดิบหลักในการประกอบอาหารแทนธัญพืช รวมถึงมีการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศ เช่น มันฝรั่งและมันเทศและในสมัยราชวงศ์หมิง รสเผ็ดเป็นที่นิยมในหมู่ชาวจีนที่อาศัยอยู่ในมณฑลหูหนานและเสฉวน รวมถึงมีสถาบันสอนทำอาหารจีนเกิดขึ้น ต่อมาในสมัยราชวงศ์ชิง ซึ่งปกครองโดยชาวแมนจู วัฒนธรรมการกินของชาวแมนจูก็ส่งอิทธิพลต่ออาหารจีนในยุคนี้ด้วย จนกระทั่งในช่วงปลายราชวงศ์มีชาวต่างชาติเริ่มหลั่งไหลเข้ามายังจีนมากขึ้น อาหารจีนจึงมีลักษณะคล้ายกับอาหารตะวันตกบางส่วน ยุคสาธารณรัฐประชาชนจีน ตั้งแต่ปี 1979 เป็นต้นมา อาหารแบบดั้งเดิมของกลุ่มชาติพันธุ์และภูมิภาคหลายแห่ง ได้กลับมาเป็นที่นิยมมากขึ้น ร้านอาหารหลายแห่งเริ่มมีการคิดค้นตำรับอาหารตามแบบฉบับของราชวงศ์ถังและราชวงศ์ซ่ง ปัจจุบันอาหารจีนได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางทั่วโลก ทั้งในเรื่องของสีสัน กลิ่น รสชาติ และการตกแต่ง โดยอาหารชั้นเลิศของจีนมีด้วยกัน 4 ประเภท ได้แก่ อาหารซานตง อาหารเสฉวน อาหารหัวหยาง และอาหารกวางตุ้ง